พี่สวัสดีครับ ขอถ่ายทำหน่อยนะครับ จากช่อง PD PLUS
ครับตามสบายครับ
ใครเจ้าของ
ยังไม่มาครับ
ยังไม่มา อันนี้จอกี่เมตรครับ
12 ครับ 12 80
12 80
ครับผม
จอใหญ่เนาะ
ครับ
หาดูยากนะครับ จอใหญ่ๆขนาดนี้ครับ
ครับครับ ทีมงานมาตรฐานชอว์บราเดอร์ครับ
ชอว์บราเดอร์นะครับ
ครับ ปากน้ำบางคล้า
เพิ่งจะได้มาสัมผัสนะครับ จอชอว์บราเดอร์นะครับ ใช้ระบบอะไรครับวันนี้
อะไรครับ
ใช้ระบบอะไร
ดิจิตอลครับ
เป็นดิจิตอล
ครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนะครับท่านผู้ชม 12 80 นะครับ จอสวยมากนะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ชอว์บราเดอร์ FC สนใจนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0641569465 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะฮะ จอชอว์บราเดอร์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูตู้กันนะครับ มาดูตู้ของชอบาเดอร์กันนะครับ เสียงกลาง14ก็มี ไอเสียงกลางนี่ดอกกี่นิ้วเนี่ย15กี่ดอก2ดอก ตู้ละ2ดอก แล้วเสียงเบสล่ะครับเสียงซับเนี่ย21 21ดอกเดียว ตู้ละ ดอก ใบละ2ดอก มันวางยังไงเนี่ย <laughs> มันเหมือนตู้เล็กๆเองอะอ๋อมันคือมันเป็นใบเดียวใช่ไหม อ๋อ2ดอกนะครับ21นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับเซนกิว่านะครับ โซนฉะเชิงเทรานะครับจะใช้กันเยอะนะครับ มี 5,000 7,900 8,900
ฟังเพราะๆนุ่มๆ
ฟังเพราะๆนุ่มๆใสๆนะครับวันนี้ หาดูบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน อันนี้ทีมงานอะไรอ่ะ
ไม่เข้าอาจารย์
ทีมงานอะไรอ่ะครับ
ผมไม่รู้เลย
<laughs>
โผผินหรือเปล่า
นี่ไงประภาสซาว
ประภาสซาวนะครับ เห็นละสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สายฟิล์มนี่พี่ตุ๊กเซียนเลยนะฟิล์มมาทีเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้ระบบฟิล์มใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใส่มาเป็น10 ปีแล้วแต่หลับตาก็ใส่ได้ใช่ไหม
<laughs>
คนฉายหนังก็เหมือนคนอะไรอะเขาเรียกขับรถจักรยานอะยังไงก็ไม่ลืม
เดี๋ยวพาไปดู
นี่เจ้าของนี่เจ้าของ
นี่กำลังปั่นฟิล์มอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เขาเป็นยูทูบเบอร์
<laughs> วันนี้ลงจอกี่เมตรเนี่ย
10 เมตรครับ
10 เมตรใช่ไหมครับเดี๋ยวขยับมานี่หน่อยโชว์เครื่องฉายหน่อยวันนี้ใครฉาย
ตอนนี้มีผมฉายกับเพื่อน
ใช้2หัวเลยใช่ไหมครับ
สองหัวเลยครับ
วันนี้เรื่องอะไร
พระนเรศวรครับ
เดี๋ยวเปิดไว้ก็ได้ครับจะได้เห็นข้างในด้วย <laughs>
ได้
โผผินนี่คือ
คือตั้งแต่รุ่นในตำนานและรุ่นพ่อผมแล้วเนี่ย
อ๋อรุ่นพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นประภาสซาวด์ใช่ไหมฮะ
เป็นก็โผผินเนี่ยมีสองหน่วยก็คืออีกหน่วยคือประภาสซาวด์หน่วยพันธมิตร
อ๋อก็คือใช้สองหน่วย
พันธมิตรกัน
อ๋อใช้สองหน่วยแต่วันนี้คือมาในนามของ
โผผินภาพยนตร์
โผผินภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
เนี่ยไอ้กี่โลครับเครื่องฉายตัวเนี้ย
หลอดนี่ 3K ครับหลอด3 กิโล
อ๋อ3 โล
ครับผม
โอ้โห ไม่เป็นฐานแล้วเนาะ
ไม่เป็นฐานแล้ว
ครับ
ขยับมานิดนึง
ช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อยครับเริ่มแต่ปีพศไหนหรือว่ากี่ปีมาแล้ว โผผิน
โผผินนี่เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 2510
2510
ครับ
โอ้ยังไม่เกิดเลย
ยังก็รุ่นนั้นก็รุ่นพ่อ
<laughs> ครับ
รุ่นพ่อทำอยู่
ฉายตั้งแต่สมัยกี่มมครับใช้ฟิล์มกี่มมเมื่อก่อน
16 ไปปลายๆ
16
แล้วก็ ปี16 ไปปลายๆแล้วก็มาเป็น35
ครับ
รุ่นนั้นก็ ปนอกอะนะ
ครับ
ลงเรือ
อ๋อใช้เรือขน
ใช่ใช้เรือขนไปทางเรือลงทางเรือกันตัวเป็นส่วนใหญ่
อืมสะดวกกว่าใช่ไหมครับ
เพราะสมัยนั้นไม่มีรถ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่คือเวลา
ต้องไปทางเรืออย่างเดียว
ทางเรืออย่างเดียว
ต้องใช้กี่ลำกี่คันกี่
หนึ่งเรือโป๊ะหนึ่งลำ เรือโป๊ะเรือ
อุปกรณ์เยอะไหมครับช่วงนั้นที่ใช้กัน
ช่วงนั้นไม่เยอะไม่มีโครงนั่งร้านเป็นจอแป๊บ
กระดก
กระดกใช่จอกระดก
ตั้งเสาสองข้างดึง
ดึง ใช่จอใหญ่หน่อยก็เป็นเสาสี่ต้น
อ๋อ ครับแล้วพวกตู้ล่ะครับใช้ตู้อะไรเมื่อก่อน
ตู้ก็เป็นตู้ยืนสมัยก่อนตู้ก็เรียกตู้กับข้าว
ตู้กับข้าวที่มีตะแกรงข้างหน้าอะไรใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
ข้างละสองใบอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีฮอนมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็มีฮอนวางทับอีกที
อ๋อปักเสา
ประมาณนั้น ใช่ใช่
อืมแล้วเครื่องเสียงเมื่อก่อนใช้เยอะไหม
เครื่องเสียงก็เมื่อก่อนก็เริ่มที่ประดิษฐ์เจริญซาวด์
ช่วงนั้น อ๋อใช้ประดิษฐ์เลย
ครับตั้งแต่250 วัตต์
ครับ
หน้ามิกนะแต่สมัยนี้เรียกหน้ามิก
ครับ มิก
ครับผม
ที่มีตัวปรับหลายๆตัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาเทคนิคซาวด์
ตอนนั้นได้ต้อง ครับ ตอนนั้นได้จ้างเขามาพากย์เสียงไหม
มีเป็นหนังพากย์ในยุคนั้นเป็นหนังพากย์
เป็นหนังพากย์ก็คือต้อง
ต้องมีจ้างนักพากย์มาพากย์
มีชื่ออะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
นักพากย์สมัยนั้นก็มี รุจิรวย
รุจิรวย
รุจิรวยนี่ที่อยู่ในฉะเชิงเทราเนี่ยรุจิรวยรุจิเล็กนี่
ครับ
มีพากย์
ยังรับพากย์อยู่ไหมหรือว่า
สวัสดีนะครับ
คือตอนนี้เขา
เขา
สำหรับ
ไม่ได้รับพากย์แล้ว
พี่น้อง
ไม่ได้รับพากย์แล้ว
ก็ไปทำงานอื่นกันหมดแล้ว
ชาววัดลาดน้ำเค็ม
อืมครับผม
ทุกท่านนะครับ
ใช้คนพากย์เยอะไหม
วันนี้เป็นวันดีๆอันเป็นมงคลนะฮะวันพ่อแห่งชาติ
หนึ่งเรื่อง ใช้ สองคน ชายจริงหญิงแท้
นะครับ
อืมครับผม
วันนี้ในช่วงเช้านะครับก็มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ถ้าเกิดว่าคืนหนึ่ง ฉายหนังพากย์ล้วนๆเลยสี่เรื่อง ก็ต้องมีนักพากย์สี่คน
แด่พระภิกษุสงฆ์
อืมสลับกัน
แล้วก็ในช่วง
พากย์พร้อม
คนละเรื่อง
บ่ายมีพิธี
กันเลย
อ๋
บวช
นั่งพร้อมกันเลยสี่เรื่อง
อุปสมบทด้วย
ทั้งสี่เรื่อง
ทั้งสี่เรื่องสี่คน
นะครับ
โอ้โห
พร้อมกันเลย คือไม่เราไม่แยกว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งเรื่องไม่
ครับคือมันต้องไปพร้อมกันนะ
เป็นทีมเป็นทีมงานเหมือนสมัยนี้ใช่ใช่เหมือนของพันธมิตรสมัยนี้
คือมาเป็นทีมว่างั้น อ๋อแต่ว่าเขาพากอย่างนั้นมันโอ้โหมันก็ หนักหนาเหมือนกันนะ
เขาก็มีเทคนิคของเขาที่เขาจะแยกตัว
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ละครในหนัง ว่าเป็นของใครของใครแล้วก็จะพาก
เดี๋ยวจะแจ้ง ปล่อยไฟแล้วก็ใช้เสียงนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อน
อืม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  แล้วก็
วันนี้นะครับชมรมอนุรักษ์หนังกลางแปลง
ช่วยเล่าถึงยุคเฟื่องฟูให้ฟังหน่อย
อ๋อยุคที่เฟื่องฟูเหรอ
จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ
เป็นยุคที่ว่าแบบ
พวกเราก็รวมตัวมา
มีงานกัน
ทุกวัน
นะครับ
เกือบทุกวัน
หรือว่า
มาฉายหนัง
อย่างนั้น
แบ่งย่อยไปอีกเป็นหลายๆจอ
นะครับ เทิดพระเกียรตินะรำลึกถึง
ก็
คืนนึงอ่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คืนนึงเนี่ยออกสามหน่วย
คืนหนึ่งสามหน่วย
นะครับรัชกาลที่
สามหน่วย
ก็มีมาแล้ว
9
มีมาแล้วอย่างของผมเนี่ยคืนสามหน่วย
ครับ
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้องมี3 วันขั้นต่ำ 3-4 วัน
อย่างนี้คือเราสามารถแยกได้เยอะสุดกี่หน่วยครับ
ครับ วันนี้ก็รวมตัวกัน
ผมทำได้แค่สามหน่วย
สำหรับกลุ่มพวกเรานะครับ
สามหน่วยนี่คือสุด
เต็มที่แล้ว
ใน
เต็มที่แล้วว่างั้น
เต็มที่แล้ว
บริการหนังกลางแปลงนะครับก็มีทั้งหมด
ครับผม อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่อง
35 จอวันนี้เราฉายให้ได้ชมกัน
ช่วงฟิล์มเข้ามาหน่อย
ช่วงฟิล์ม
24 จอเนื่องจากติดภารกิจ
ช่วงหนังที่เป็นระบบฟิล์มเนี่ยในยุคนั้นอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวเวลา
ครับ
คือเราก็จะมีบริษัทหนังที่เราต้องไปเช่า
19:30 น นะครับ เราจะถวายพระป่าให้กับทาง
ครับ
กัน
วัด
ไปเช่าที่ไหน
เรียนเชิญนะครับพี่น้อง
ชลบุรีครับ
ชลบุรี
สาธุชนพี่น้อง
อ่า
ไปไกลเหมือนกันเนาะ
ใกล้เคียงที่มา
ไกลไกลเพราะมีที่เดียว
ในงานนะครับ
อ๋อเหรอ
ในภาคตะวันออกคือต้องไปเอาที่นั่น
อยากจะร่วมทำบุญนะครับต้นพระป่าก็
อ๋อที่จังหวัดไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
อยู่ทางด้านหน้ากองอำนวยการ
แล้วอย่างนี้เราเช่ายังไงคือวันต่อวันหรือยังไง
เรียนเชิญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ก็เวลาเราฉายคืนนี้เราก็จะโทรไปบอกเขาว่าเอาเรื่องนี้หนังเรื่องนี้เรื่องนี้มาเขาก็จะส่งมามี
นะครับก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อศาสนสถาน สำหรับงานในครั้งนี้นะครับต้องขอกราบ
checker มามีคนคุมหนังมา
อ๋อคือมานั่งเฝ้าเลย
นมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส
ใช่ไปนั่งเฝ้าเลย
ฉายเสร็จก็ตีรถกลับ
ท่านอาจารย์เก๋
ตีรถกลับเก็บตังค์กลับ
นะครับที่เพิ่ง
อ๋อเป็นระบบอย่างนั้น
มา ดำรงตำแหน่งเจ้า
ครับ
เดี๋ยวนี้
เก็บเงินสด
อาวาสเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะวันนี้ทีมงานลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เก๋
อืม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  อย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันมีหลายจอล่ะครับ
ก็รวมตัวกันเอาหนังมาฉาย
ถ้ามีจอเขาก็จะมี
นะครับ
checker มีทีมเด็กที่คุมอ่ะ
พระอาจารย์เก๋นี่ก็ถือว่าเป็นพระ
หลาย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 
อ๋อมีหลายสายว่างั้น
ที่ผู้มีพระเมตตา
ใช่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 
มีคนคุมหลายคน
นะครับ
ถูกต้อง
ในอีกไม่นานเร็ววันนะครับวัดลาดน้ำเค็มแห่งนี้
อ๋อครับ แพงไหมครับยุคนั้น สักเอาสักเคสหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะได้เจริญ
เรื่องหนึ่งอ่ะเรื่องที่แบบดังๆแล้วแพง
นะครับก้าวหน้า
ถ้า
ที่สุดอ่ะ
พัฒนา
เรื่องหนึ่งถ้าชนโรงเนี่ย
ในทุกๆด้านนะครับได้
ถ้าชนโรงแล้วหนังมัน
พระผู้มีวิสัยทัศน์
ฮอตฮอตมากๆเนี่ย
นะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ค่าฟิล์มคืนหนึ่งมี 20,000 20,000 ขึ้น
นะครับ
โอ้
ก็ต้อง
แต่ค่า
เอาเรื่องเหมือนกัน
ขอบคุณคณะกรรมการ
เครื่องเหลือไม่กี่ตังค์นะ
ครับ
ขอบคุณท่าน
แต่เวลารับงานทีโอ้30,000 40,000โอ้โหไปอยู่ค่าฟิล์มเยอะ
นายกองค์การมหาส่วน
แต่ก็คือทีมงานหน่วยหนังแทบจะไม่เหลืออะไรเลย
นายกอบตแล้วก็ทีมงาน ทุกท่านท่านอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกท่าน
น้อยมากน้อยมาก น้อยมาก
นะครับที่
พอลงเครื่องสงเครื่องเสียงไปโอ้โหก็
สนับสนุนกิจกรรมจัดงานในครั้งนี้ต้องขอกราบ
มันก็เยอะอยู่
ค่าลูกน้องค่าอะไรหมดเลย
ขอบคุณด้วย
ก็
ก็พอได้กินเหลือเก็บ
ที่หน่วยหนังกลางแปลงวัน
ถามว่า
เหลือใช้นิดหน่อย
ก็มี
นี้หน่วยไหน
ก็อยู่ได้
ฉายเป็น
อ่
ทำ
ระบบ
าแต่
ไม่ดีก็อยู่
ดิจิตอลให้ติดต่อ
ก็ไม่ใช่ว่าจะรวย
อ๋อไม่
ที่
มากมาย
ไม่ได้จะรวยมากมายไม่ฟู่ฟ้า
อ่า
กอง
ครับ
อะไรมาก
อำนวยการนะครับ
แต่ก็เอามาถัวเฉลี่ยกันเอาเนาะ
เดี๋ยวจะให้
ครับ
ก่อนฉายนะครับท่านจะต้องโหลดไฟล์
<laughs> แล้วระหว่างเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ล่ะครับการจ้างว่าจ้างอย่างเงี้ยมัน
ประชาสัมพันธ์มาท่าน เอาทางนั้น
โอ้งาน
เลย
ลดหาย
แย่มากงานน้อยมากสำหรับหนังกลางแปลงนะครับถ้าในยุคฟิล์มสมัยก่อนนี่คือเป็นยุคที่
นะครับมาโหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ ทางหน่วย ผู้จัดกำหนดนะครับต้องฉาย
เฟื่องฟูรุ่งเรืองมาก แต่พอมาตอนเนี้ยน้อยมากครับเพราะว่า
นะครับ วันนี้
จะไปเป็นตัวมโหรสพอย่างอื่นถ้าเป็นส่วนใหญ่
ก็เชิญนะฮะท่านที่
ลิเก
ลิเก
อยากจะชม
ดนตรีอะไร
อ่
ภาพยนตร์กลาง
พวกนี้
า
แปลงไม่ได้เห็นกันนาน
จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วแล้ว
แต่ถ้า
ได้ราคามากกว่า
มากกว่า 20 จอเนี่ยไม่ได้ดูกันง่ายๆมีทั้งระบบ
เขาได้ราคาดีกว่าดีกว่าหนังกลางแปลงสมัยนี้
แล้วยุคนี้ล่ะครับเรื่องราคา
ดิจิตอล
โอ้เรื่องราคา
ตก
แบบใหม่ล่าสุด
นี่เหรอ
ลด
ถ้า
แล้วก็ระบบฟิล์ม 35 มิล
เขาบอกว่า ถ้าหาแล้วไม่มีคนดูเขาไปหาอย่างอื่นดีกว่า
ก็มี
อืม
แล้วถ้าเกิดบอกว่าราคาเดียวกันนะสมมติว่าไปหาดนตรี
นะครับ หลายจอเลยก็เดินชมกันให้เที่ยวกัน นะครับ
25,000แล้วหาหนัง 25,000
สำหรับงานในวันนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้ก็
แล้วระหว่างดนตรีกับหนัง
หลายภาคส่วน
หนังไม่มีคนดูเขาก็ไปหาดนตรีดีกว่า
นะครับ
ครับ ไอ้เรื่องดูไม่ดูเนี่ยเขา
ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ
อย่างคนดูเนี่ยเขาจะดูอะไรต้องจอใหญ่ไหมหรือว่าเกิดจากการที่แบบเราเอาจอเล็กๆ
เงินนะครับโดย มีหลายท่าน
ถ้า
มาแล้วเขา
นะครับท่านกันคุณวัดหลัก
ยุคนี้นะครับยุคนี้
ครับ
สี่
เนี่ยคือเด็กอ่ะเด็
ช่างหมูมิวสิกนะครับคุณอเนกเอ็มพิกเจอร์
ก
ร้านอดุลเดชโปรดักชั่นครับโตโยต้าบางพนมสารคามบริษัท
อายุ14 ลงมาเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าหนังกลางแปลงคืออะไร
ไม่รู้เลย
วงที
ไม่รู้เลยเพราะไม่เคยเห็น
ผู้จัดจำหน่ายรถไถการเกษตร
ยิ่งสมัยนี้ยิ่งไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
นะครับ
ไม่รู้เลย
เอกเอโอ๊ตภาพยนตร์ครับขอบคุณรัชกรรถเกี่ยวและภาพยนตร์
แต่ถ้าบอกว่าถ้าทำหนังกลางแปลงสมัยเนี้ยนะ จอมาตรฐานอ่ะมันก็ต้องประมาณไซส์สัก10 เมตรเนี่ย
ขอบคุณทีมงานทรัพย์อุดมภาพยนตร์ครับขอบคุณคุณโอมิวสิกบริษัท
10ขึ้น
10ขึ้นใช่
APL Audio
10ขึ้น
มันถึงจะอลังการ
ขอบคุณคุณสุริยะภาพยนตร์
ใช่ใช่แล้วมัน
เป็นเกียรติกับเจ้าภาพ
คุณออนดีมทีมภาพยนตร์
ใช่มันจะดูว่าความหวือหวามันจะดูมากกว่ามัน
นะครับร่วมบริจาคกันตัวเงินมานะครับ แล้วก็
ครับ
ถึงดูดีกว่า
บริจาคกันไปเป็นสิ่งของ
ที่ผมมาสังเกตการณ์เนี่ย
นะครับงานนี้เนี่ยเราก็นำสิ่งของกันมาเยอะแยะมากมาย
โซนฉะเชิงเทราเนี่ย
ขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาส
ยังคงความจอใหญ่
วัดสายชนนะครับน้ำดื่ม
ครับเพราะว่าพื้นเ
แล้วก็นั่งร้าน
แพ็คนะครับทีมงานของ Dream Team Production เครื่องปั่นไฟ1 ตัว
ดิ ม หนังกลางแปลงในฉะเชิงเทราเนี่ย
โสธรซาวมิวสิกเครื่องปั่นไฟ1 ตัวขอบคุณน้ำเปียกแปลงยาว
เริ่มมาเนี่ยก็คือจะเป็นจอนั่งร้านแล้ว
นะครับเครื่องปั่นไฟ1
ครับ
เป็นจอนั่งร้านแล้วรุ่นก่อนๆนู้นเลยจะเป็น
ตัวครับร้านเปิ้ลก๊อปปี้ 8ริ้วพิมพ์เอกสารมาให้ฟรีนะครับขอบคุณ
เอ่ยชื่อได้ไหม
กระดก
บริษัทมาสเตอร์พิกเจอร์นะครับ
กระดก
แรกๆเลยเป็นจอกระดก
โดย นะครับท่าน
แล้วพอเริ่มที่เป็นจอนั่งร้านอ่ะผมเอ่ยชื่อเขาได้ไหม
นายกตุ๊กแล้วก็คุณอุ้มมาสเตอร์สนับสนุนไฟหนังให้
ได้ได้ได้
จะเป็นเม้งภาพยนตร์
ฉายในคืนนี้ นะครับขอบคุณบริษัทเลิฟซีนีมา 2017 โดยเฮียโทเจริญวุฒิ
เป็นจัมโบ้ 99 เป็น รุจิรวยภาพยนตร์เป็นทิพย์เกสรภาพยนตร์พวกเนี้ยคือเขาจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำนั่งร้านขึ้นมา
นะครับสนับสนุนไฟหนังมาให้ฉายในคืนนี้ ขอบคุณบริษัท
อืมในโซน
ครับ
APL Development
จะฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราใช่
จำกัดนะครับ
ครับ
ใช่
สนับสนุนไฟดับ
เดี๋ยวนี้กลุ่มนี้ยังมีอยู่ไหมครับยังเหลืออยู่ไหม
แล้วก็เครื่องเสียงกองอำนวยการนะครับโดย
เหลือไม่กี่จอแล้วครับ
ครับเหลือจออะไรครับ
มี ทีมงานในสังกัดครับโดยทีมงานของอาทิ
ทิพย์เกสรอยู่ด้านหลังเนี่ย
ทิพย์เกสรนะครับ
ซาว
ครับผม
สนับสนุนเครื่องเสียงกองอำนวยการครับทีมงาน SPN Light and Sound สนับสนุนไฟประดับทีมงานธีรวัฒน์มิวสิกนะครับเสียนิดสนับสนุน
ทิพย์เกสรอยู่ด้านหลัง แล้วก็ อย่างจอเก่าๆที่นั่นเขาก็ไปกัน
ไปหมดแล้วฮะ
ไฟประดับ
ไปหมดแล้วหยุดไปหลายสายจอแล้ว
ทีมงานของวัฒนาภาพยนตร์นะครับสนับสนุนเค
<laughs> คือ โผผินนี่ก็ผ่านร้อนผ่านหนาว
รื่องปรุงเครื่องครัวบริการอาหารเย็น
ก็
มาเยอะ
นะครับขอบคุณคุณแม่สมนึกสินทุแก้วนะครับโดยคุณสมยศ
ครับทำทั้งเครื่อง ปั่นไฟทำทั้งเครื่องไฟประดับทำอะไร
นะครับ
เราต้องหาอย่างอื่นมาประกอบด้วย
เลขา
ใช่ใช่ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้
ธิการชมรมนะครับสนับสนุนพืช
ถ้าจะมาฉายหนังอย่างเดียวก็คงไปไม่รอด
ประกอบอาหารเย็นนะครับ 30 กิโล
ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดเป็นเพราะว่าใจรัก
ขอบคุณบริษัทบางค้าพัฒนาโดยคุณพี่ปิยพงศ์นะครับนะฮะในนามของชิวเฟิร์สดิจิตอล
รักชอ บในเรื่องของหนังกลางแปลง
ชอบอะไรอะครับชอบอุปกรณ์หรือชอบบรรยากาศ
สนับสนุน เนื้อหมูนะครับมา 20 กิโลขอบคุณทีมงานของบัวลอยการไฟฟ้าพนมสารคาม
อุปกรณ์ เริ่มจากอุปกรณ์เนี่ยเราเริ่มมีจอผ้าจอขาวๆกรอบ
สนับสนุนไฟประดับครับขอบคุณทีมงาน
สีน้ำเงินเนี่ย
ป้าตุ๋ยป้าน้อยนะครับ
ครับ
เราก็จะเริ่มแบบเฮ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดสายชน
ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือมันจะอารมณ์นี้
นะครับสนับสนุนผัดไทยนะครับขอบคุณเพจที่นี่แปดริ้ว
แล้วเวลาฉายนี่ก็มาดูฟิล์มมาดูนักพากย์มาอะไรพวกเนี้ยก็จะ
และลงประชาสัมพันธ์งานใน สื่อโซเชียลให้ฟรีแล้วก็สนับสนุนน้ำดื่มสมุนไพร
มาฟังเสียงรูหนามเตย
มาฟังเสียงใช่เสียงมันแกรกแกรกขึ้น
ขอบคุณเพจข่าวนี้ที่แปดริ้ว
แตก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 
มาเนี่ย
นะครับลง
แตกแตกอะไรอย่าง
เนี่ย
ประชาสัมพันธ์
งี้ใช่ไหมฮะ
อารมณ์จะได้เลย
ให้ฟรีๆนะครับขอบคุณทีมงานประพัฒน์ซาว
เออ ช่วยเล่าบรรยากาศ
นะครับโดยอบตพันธ์นะครับสนับสนุนไฟประดับ
ที่แบบพี่ประทับใจที่สุดให้ฟังหน่อย
นะครับแล้วก็
อ่
ขอบคุณทีม
เรื่องอะ
า
งานของปราโมทภาพยนตร์นะครับ
ไรก็ได้
ในเรื่องของหนังกลางแปลงนะ
ร่วม ทำบุญกับเงิน
ครับ
ที่
โปรยทานนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ประหยัดหมู่สี่ตำบลคลองลัดโพนะครับนำกล้วยทอดพร้อมกับก๋วยเตี๋ยว
พอเราไปฉายหนังแล้วเนี่ยแล้วมีคน มานั่งดูอยู่กับเราจนจบอ่ะ สามเรื่องเขาก็ยังอยู่
มาให้ทานกันด้วย
เคยฉาย
นะครับแล้วก็มี
จนสว่างเลย
ขอบคุณคุณเบียร์นะครับมีน้ำส้มน้ำชากาแฟครับขอบคุณ
ก็ยังมีคนดูอยู่ คือเป็นอะไรที่แบบคนในยุคนั้นสมัยนั้นเขาดูหนังกันจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มาดูแบบเอ้ยแค่ดูจอดู
คุณขวัญใจแจ้งสว่างนะครับนำขนมจากมาเลี้ยงนะครับ
เดินซื้อของกินแล้วก็กลับ
เครื่องเสียง เดินซื้อของแล้วกลับไม่ใช่ในยุคนั้นนี่เป็นอะไรที่แบบเขาอยู่กับเรา
ครับ พี่ๆหน่วยหนังหลังจากเอา
จนหนังจบอ่ะ
คือเขารัก
ฮาร์ดดิสก์นะครับ
ใช่ครับ
มาแล้ว
บางทีเขาก็คือไม่ได้ดูหรอกแต่มานอนเฝ้าจอ
เดี๋ยว ท่านเลขา
ก็ มา
พี่ยศผมกำลังจะ
ดูกันจนหลับกันไปเลย
เออดูจนหลับกัน
แจกไฟอยู่
ดูกันจนหลับ
ไปข้างหนึ่งอ่ะ
พี่ๆหน่วยหนังมาทานข้าวได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้แหละครับ
เดี๋ยวปล่อยไฟแล้วเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ทาน
ไม่แล้ว
นะครับพี่ๆหน่วยหนังมาทานข้าวได้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่ปล่อยไฟ
เดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์ที่ว่ามาเดินดูหาอะไรกินแล้วก็กลับ
อืมจะเป็นอย่างนั้นไป
เพราะว่า
เดี๋ยวหมายกำหนดการคร่าวๆนะครับ
เขาก็จะมองว่าหนังอ่ะมันดูตรงไหนก็ได้
ดูในโทรศัพท์มือถือ
หมายกำหนดการคร่าวๆเดี๋ยวพอปล่อยไฟ
ก็ได้ก็ดูในนั้นก็ได้
แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีหรือยังไงไหมครับที่จะแบบดึงคนดูได้มั่ง
ก็จะได้ให้ทุกจอได้ทดสอบระบบเสียง นะครับพอมืดก็ทดสอบระบบแสง
ผมว่าถ้ามันมีกิจกรรมบ่อยๆ
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงให้ท่านงดใช้เสียง
แล้ว ทำอะไรให้มันดูที่ว่ามันตื่นตาตื่นใจที่เป็นลักษณะของมาตรฐาน
100% เด็ดขาด นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงให้งดเสียงให้งดใช้เสียง 100% เด็ดขาดนะครับ
ที่มันเป็นมาตรฐาน คือจะเป็นหนังเก่าหนัง
ไม่ได้แบบ
เราจะ
ใหม่ก็ได้
ทำพิธี
ครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้แบบเอาสุกเอาเผากิน
ประชาสัมพันธ์แล้วก็มีพิธีถวายพระป่าทางวัด
อ๋อไม่ อย่าไปทำกันไม่ได้ทำงั้นมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา
นะครับจากนั้น นะครับ
มันจะเกิดขึ้น
ลำดับการต่อไปทีมงานของจอ
ไม่ได้หรอก ถ้าทำแล้วคือให้ดูมันมีความเป็นมาตรฐานหน่อย
แสงสายัน
ครับ
ก็คือดูว่าว่า
ภาพยนตร์นะครับที่กองอำนวยการ จะฉายภาพยนตร์
เวลาคนมาดูปุ๊บอุ๊ยอะไรน่ะหนังเหรออุ๊ยมัน
สารคดีเทิดพระเกียรตินะครับเพื่อรำลึกถึงพระคุณ
ไม่เหมือนในโรงอ่ะ มันดูอ่ะบรรยากาศมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้ว
นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ต้องมีสิ่งที่จูงใจ
ใช่ใช่
จอใหญ่
9นะ
จอ
เครื่อง
ครับ
ใหญ่เครื่อง
เสียง
จะใช้เวลาประมาณ 10 นาที
เสียงก็อารมณ์พอประมาณนะไม่ได้เปิดซะจนแบบเดินหนีกัน
นะครับก็จากนั้น
ดังไปก็ไม่ได้
ดังไปก็ไม่ดี
นะครับก็
ครับ
จะถวายโป๊ยเซียน
ฉายหนังแล้วมันก็ต้องเห็นตัว
นะครับถวายเจ้าที่เจ้าทางฉายฟิล์มโป๊ยเซียน
ครับ คือมันต้อง
นะครับจะใช้เวลาประมาณ9 นาที
มันต้องมีมาตรฐานของ
ต้องมีมาตรฐานครับหนังกลาง
หน่อยๆ นะครับ
ครับ
แปลงก็ต้องมีมาตรฐาน
อ่ะ
เพื่อที่จะบอกกล่าวขออนุญาตท่านเจ้าที่เจ้าทาง
ถึงเวลาละ พี่ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยเผื่อ FC จะสนใจไป
และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ณสถานลานวัดแห่งนี้
ว่าจ้างไปในงานพิธีต่าง
นะครับได้ นะครับ
ก็
เปิดดินเปิดฟ้าให้พวกเราทำกิจกรรมได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
โผผินภาพยนตร์นะครับ ยังฉายอยู่ยังทำการอยู่
นะครับจากนั้นก็ให้ทุกจอ
ยังไม่ได้เป็นจอในตำนานคือยังฉายอยู่ครับก็เบอร์
ฉาย เป็น สปอนเซอร์นะครับให้ท่านจอที่เป็นดิจิตอลนะครับท่านฉาย
0818271795 ครับติดต่อที่เอครับเอโผผินภาพยนตร์ครับ
คลิปวิดีโอของงานประมาณ10 นาทีครับจากนั้น
ๆเอ๋โผผินภาพยนตร์นะครับ
แต่ละจอก็จะฉายหนังจอละ2เรื่อง
อย่างนี้พี่รับฉายฟิล์มดิจิตอลไหม
ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากจะชมที่จอไหน
ดิจิตอลตอนนี้มองอยู่ครับมองอยู่ว่าเพราะว่าตอนนี้มันมีในเรื่องของตัวเครื่อง
ก็เรียนเชิญกันเลยฮะหน้าจอ นะเสียงก็อาจจะเอะอะมัดเทิงตามภาษานะฮะบ้านเราจัดงานกันทั้งที
ที่มันเข้ามาหลากหลายมากมาย แล้ว
วัดลาดน้ำเค็มครับด้วยบารมีของหลวงพ่อเก๋
ได้คุยกับเพื่อนๆที่เขาเล่นแล้วเขาบอกว่ามันเล่นแล้วมันไม่จบ
นะครับอาจารย์เก๋
มันจะไม่จบ
นะครับพร้อมลูกศิษย์
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ลูกหาก็จัดมาเรียกว่า
คือมันก็ต้องดูว่า
จัดหนักจัดเต็ม
ตัวไหนที่ว่า
นะครับ
เรา ซื้อมาแล้วมันอยู่กับเราได้นานๆโดยที่ว่าลงทุนครั้งเดียว
วันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเราเชิญเฉพาะสมาชิกในชมรมหนังกลางแปลง
ยาว
ก็ไม่ได้ยาวมากแต่ก็อยู่ที่อายุการใช้งานให้มัน
ก็มีทั้งหมด 24 จอที่มาได้
คุ้มค่าหน่อย
คุ้มค่าหน่อย
จริงๆแล้วมีจอจาก
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่า
ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมาด้วย
ลงมา
นะครับถ้าไม่นับไว้วันนี้ต้องมีถึง 80
200,000 ปีหน้าจะต้อง
ซ่อม
จอ
ลงอีกแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเพ
ซึ่งสถานลานวัดก็คงจะไม่
<laughs> ครับ
ราะงานอ่ะมันไม่ได้มีเยอะ
เพียงพอในการจัดงานก็เลยเอาแค่พอดีพอดี
เราก็มันไม่ได้ว่าราคาที่มันแบบ
แล้วก็การตั้งเครื่องเสียงนะครับ
10 งานแล้วคืนทุนมันก็ไม่ใช่
ทางคณะกรรมการผู้จัด
ครับ อย่างนี้พี่จะรับพวกงานอีเวนต์มั่งไหม
ก็จะกำหนดเสียงไว้ประมาณนี้นะครับแต่ละจอเห็นได้ว่าเราจะลงลำโพงได้เยอ
เหมือนอย่างเนี้ยเหมือนกับ แนวที่เขา อีเวนต์มันจะมา
เพื่อที่จะให้แค่ระดับพอเพียงพอฟัง
ก็ได้นะคือเราทำได้ตามลูกค้าที่ต้องการ
ไม่เป็นการรบกวน
อ่า
ลูกค้าต้องการลักษณะแบบไหนคือเรา
นะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงสำหรับท่านที่ไม่สะดวก
ต้องทำให้ได้
เหมือนอย่าง
ไม่ชอบเครื่องเสียงยังไงก็ต้องขออภัย
ตามศูนย์ราชการหรือตามห้างค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบจัดฉายหน้าห้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไว้ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้คืนนี้นะครับก็
พอ
เราขออนุญาต
ทำได้นะครับทำได้
เออ
ทางการซึ่งอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับท่านได้ชมหนังก็
เคยเข้าไปที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ผมก็เคยเข้าไปฉายของงานของกทม
อ๋อ
น่าจะจบ
เคยเข้าไป
ครับผม
2 ทุ่ม
ฉายอยู่
เคยใช่ไหมครับ
ก็จะจบราวๆเที่ยง
เคยครับเคย
อืมแล้วผลตอบรับเป็นยังไงมั่งช่วงนั้น
คืน ก็เรียนเชิญนะครับอยากจะชมระบบดิจิตอล
เขา เอาเราเข้าไปฉายทำเหมือนในโรงหนัง
ระบบฟิล์มนะครับ นะฮะหนังกลางแปลงใน
อ่า
ทำเป็นระบบในโรงหนัง
ปัจจุบันก็หาดูกันได้ยากนะ
ครับ
แล้วก็
ครับแต่ชมรมอนุรักษ์หนังกลางแปลงฉะเชิงเทรา
ทางทีม organize ที่เข้าไปเขาก็โอเค
พวกเราก็ได้รวบรวมไว้
ว่าเสียงก็ใกล้เคียงกันคือระบบก็ใกล้เคียง
นะครับ หนังกลางแปลงครับในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะฮะรุ่นคุณ
ทำเป็นยังไงครับทำเป็น
คือ
พ่อคุณแม่คุณน้าคุณลุง
บรรยากาศยังไง
ก็เป็น
นะครับก็ถือว่าเป็นมหรสพที่สุดยอด
ทำเป็นในห้องเป็นแบบโรงหนังเลยมีเก้าอี้วาง
ในสมัยนั้น
ทำเป็นห้องสี่เหลี่ยมอะไรอย่าง
เป็นชั้น
นะครับบ้านเรายัง
นี้เหรอฮะ
นะครับเหมือนเราอยู่ในโรงหนังเลย
ไม่มี ทีวียังไม่มีโทรศัพท์
อ๋อมีโต๊ะมีอะไร
มีโต๊ะเป็นอัฒจันทร์ขึ้นมา
สมัยนี้อยากดูหนังสักเรื่องหนึ่งจิ้มใน
อ๋อ
แล้วห้องฉายก็เป็นมีห้องฉายด้วย
โทรศัพท์ก็ดูได้แล้วแต่
อ่าฮะ
ทำเป็นห้องฉายด้วย
ในสมัยก่อนนั้น
ทำเป็นห้องฉายเลยทำเป็นห้องขึ้นมาเลยว่างั้น
ใช่ ใช่ใช่เอาไอ้พวกเนี้ยเข้าไปอยู่ในห้องซะ
ความบันเทิงที่จะได้ชมกันก็ต้องรองานวัดหรือบ้านใครก็มีงานบวชบ้านใครก็มีงานศพ
อ๋อครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เขาหาหนังกลางแปลงมาฉาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิล์มของพี่ก็จะเน้นเรื่องฟิล์มเป็นหลักอยู่แล้ว
เห็นหนังกลางแปลงมาตั้งมันก็ดีอกดีใจ
ตอนนี้เป็นหลักเพราะว่าเราอนุรักษ์ไว้เรื่องฟิล์ม
นะครับว่าคืนนี้จะได้
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่มันหมดไปอ่ะเราก็ต้องมีแผนที่รองรับที่เป็นดิจิตอลอยู่แล้ว
ดูหนังนะครับเด็กๆก็มาตั้งจอมาตั้งหน้าตั้งตามารอดูการตั้งจอตั้งเครื่อง
ครับ
แต่ถามว่าเราก็ตอนนี้เราก็
เสียง นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวก็
มองว่าไอ้ตัวดิจิตอลอ่ะมันเป็นไงพอมาแล้ว
รอมืดค่ำจะได้มาเที่ยวมาดูหนัง
ถ้าเอามาอารมณ์
มาแอบมองหนุ่มๆแอบมองสาวๆ
กลางแจ้งจริงๆเนี่ย เวลาตามงานที่มันมีไฟเยอะๆเนี่ยไอ้ของพวกเนี้ย
นะฮะคุณตาคุณยายคุณลุงก็จะได้มาเที่ยวมาหาซื้อ นะฮะ
มันไปสู้แสงกันได้ไหม
กล้วยทอดข้าวเม่านะครับ
มันจะรอดไหม
มันจะรอดไหมฉายแล้วมันมัวมัวไหมถ้ามัวมัว
ไก่ ถั่วต้มนะฮะแล้วก็ได้มาเดินเที่ยวงานกันนะครับในอดีต
ก็ไม่ได้อีก
อารมณ์มันกลาง
นั้น
อรรถรสมันไม่ได้
มันไม่ได้ใช่อรรถรสไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นความสุข นะครับที่
แสงมันกวน
<laughs> ใช่แสง
นะครับมอบให้กับ
<laughs> ไม่เห็นจอ
ชาวบ้านร้านตลาดอย่างพวกเรา
มีแต่จอไม่มีภาพ
ในสมัยนั้นก็มีแต่หนังลิเกหนังเท่านั้นแหละครับนะความบันเทิงมันไม่อยู่ในมือถือ
อ่ะสุดท้ายละ ฝากอะไรกับ FC หนังกลางแปลงทั่วประเทศหน่อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนฉายไม่ว่าจะเป็นคนที่รักในเรื่องหนังกลางแปลง
นะครับวันนี้ ก็ยังพอมีให้ได้ชมกันอยู่นะครับกับกลุ่มชมรมอนุรักษ์หนังกลางแปลงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็คือเราก็
ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆน้าๆอาๆลุงๆป้าๆทุกท่านนะครับนำ
ให้สนับสนุนกันนะครับคือจะมากน้อยยังไง เราอย่าไปมองว่าโอ้หนังกลางแปลง
ของกิน นะครับมาร่วมด้วยช่วยในงานนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขออนุโมทนา
อย่างนั้นอย่างนั้น มัน ให้แบบช่วยอนุรักษ์กันอ่ะคือทั้งจะเป็นคนฉายหรือจะเป็นคนดู
ในจิตอันเมตตาทุกท่าน หรือวันนี้ท่านที่มาเดินเที่ยวงานร่วมทำบุญกันได้เลยนะครับ
อะไรพวกเนี้ย
The bait always does. It is our best shot at catching this guy.